ถือฤกษ์ดีได้มีพิธีลงนามเซ็นบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู โดยความร่วมมือสัญญาตัวแทนระหว่างคุณรฐา โพธิ์งาม นักร้องนักแสดงชื่อดังและคุณพลอยพัชชาหาญยุทธ แม่ค้าออนไลน์ชื่อดังสายแฟชั่น ที่ล่าสุดทางแบรนด์ MASTERI ได้ลงนามเซ็นสัญญาบันทึกข้อตกลง โดยมีคุณวาสนาอินทแสงหรือคุณเมย์ CEO REVOMED Thailand โรงงานให้บริการแบบครบวงจรสำหรับผู้ที่อยากผลิตครีมเครื่องสำอางสินค้าเพื่อสุขภาพและความงาม และอาหารเสริมทุกรูปแบบภายใต้แบรนด์ของลูกค้าเอง สามารถรับผลิตได้ทั้งในและต่างประเทศ โดยจับมือกับมิสเตอร์เรียว นิชิยามะ ผู้จัดการฝ่ายขายด้านเทคนิคประจำภูมิภาคประเทศญี่ปุ่น Ichimaru Pharcos เป็นบริษัทผู้นำด้านการค้นคว้าวิจัยและผู้ผลิต Active Ingredient ในครั้งนี้ด้วย
ก็ต้องบอกว่าเอ่อ MASTERI เนี่ยพี่หญิงอ่ะกับน้องมะเหมี่ยวเนี่ยเขาอยากได้อะไรที่ฉีกและแตกต่าง จริงๆ พี่หญิงเขามีประสบการณ์การทำอาหารเสริมใช่ไหม
ใช
ตั้ง่ แต่โลโก้ตั้งแต่อะไรเนี่ยก็คือช่วยกัน develop ช่วยกัน create ขนาดนั้นเลย แล้วก็ช่วยกันที่เรียกว่าเรื่องของความแตกต่างแล้วก็ความโดดเด่นเนี่ยเขาอยากได้อาหารเสริมเพราะเขามีความ trust ในความเป็นอาหารเสริมอยู่แล้ว ทีนี้อยากได้อะไรที่มันฉีกและต่างขึ้นนะคะ โดยได้จากคุณเรียวนี่แหละ ซึ่งก็เรียกว่าเจ้าพ่อเนาะของ Pharcos อิชิมารุเนี่ยค่ะ ผลิตสิ่งที่อยากจะบอกได้เลยคือวันนี้ผลิตสินค้าตัวนี้จากญี่ปุ่นเลยคือ make in Japan ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน เราเรียกว่าอยากได้มากตัวเนี้ย อยากได้แบบอยากได้เขามากจนแบบ เอ้ยเขาให้มาซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยเมื่อเมื่อกี้พี่หญิงพูดไปก็คือเรื่องของฮอกไกโดเนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกควบคุมภายใต้ของรัฐบาลทั้งทั้งของประเทศเขาเพราะมันมีจำกัดมาก เรียกว่า rare item แต่เราได้มันมา ได้มารูปแบบไหนเดี๋ยวติดตามกันนะคะ ซึ่งในแง่ของ REVOMED ก็เรียกว่า support ในทุกองค์ประกอบนะตั้งแต่ช่วยกันคิดแบบทุกอย่าง
อืม
พี่หญิงก็มูเต็มที่แบบโอ้โหเนี่ยค่ะมันต้องมีสีทองเล็กๆนี่โลโก้มาเหมียวนี่ก็คือแม่โอ้โหแบบทุกอย่างก็คือช่วยกัน
<laughs> ใช่
support เต็มที่ค่ะ
คือคือเราก็ trust ใน REVOMED อะค่ะ เพราะว่าเป็นบริษัทที่ผลิตรูปแบบของอาหารเสริมหรือหรือใดๆที่ได้รับเรียกว่าเป็น top top ในประเทศไทย แล้วก็ได้มาได้รู้จักกับพี่เมย์ด้วย แล้วพี่เมย์เขามีความคิดในการเขาเรียกว่าใหม่ๆอ่ะสิ่งใหม่ๆที่แบบอยากให้คนไทยได้ได้ทานจริงๆ แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรก เรียกว่าน่าจะเป็นประวัติศาสตร์เลยแหละที่บริษัทที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็คือเซ็นร่วมกับประเทศไทย เรียกได้ว่าเป็นบริษัทเดียวนะคะที่ได้รับดีลนี้ของประเทศไทยรับรองว่าเราได้ได้ได้ความได้ความปลอดภัยนะคะแล้วก็ได้รับการรับรองมาทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วย
ใช่ ถูกต้องค่ะบริษัทเดียวเลย
ต้องบอกว่าเป็นเป็นสินค้าที่หญิงก็ trust แล้วก็ได้ลองได้ลองแล้ว แล้วก็มั่นใจว่าเดี๋ยวภายในปีนี้ทุกคนจะได้ลองเหมือนกัน แล้วคิดว่าทุกคนก็จะชอบเหมือนกัน เพราะว่ามันดีจริงๆ แล้วก็สำหรับตัวหญิงเองรู้สึกว่าแบบเออเรา trust ในในบริษัทของพี่เมย์ด้วย แล้วก็พี่เมย์ก็ให้ความเขาเรียกว่าความเชื่อมั่นในเรื่องของความความเจ๋งและความดีจริงๆ คือเราไม่ได้อยากเราไม่ได้อยากทำอะไรที่หลายๆคนเขาทำอยู่แล้ว เราอยากเราอยากสร้างอะไรใหม่ๆ ที่ทำให้คนไทยได้รู้จักตลาดอาหารเสริมมากขึ้นด้วย ตัวหญิงเองหญิงเคยทำอาหารเสริมมา แล้วก็มีความ trust ในเรื่องนี้ แล้วก็เป็นอาหารเสริมชิ้นเนี้ยไม่ใช่แบบเดิมที่หญิงเคยทำเลย เป็นอะไรที่ใหม่มากๆ แล้วหญิงรู้สึกว่าแบบมันว้าวมากๆสำหรับหญิงก็เลยก็เลยอยากทำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ใช่ใช่
Thank you very much, MASTERI, and of course, REVOMED for having us here. Um, this product actually for MASTERI was developed in Japan and will be made in Japan with the not only just one ingredient, but this has three different unique ingredients. The first one is the Hokkaido skim milk. The second one is actually proteoglycan, which is better than collagen. That's it. <laughs> We actually pioneered, we are the pioneer of making that actually. And the third one is actually, this is the highest ceramide that we have made for exclusively for REVOMED for MASTERI.
คือจริงๆเหมียวตื่นเต้นมากเลยนะคะเอ่อต้องต้องบอกก่อนว่าการได้มาจับมือกับพี่หญิงนี่ก็คือที่ที่สุดแล้ว จริงๆอะค่ะแบบว่าอยากทำงานร่วมกับพี่หญิงมากๆ แล้วก็มีเลยคิดคิดกันว่าเอ้ยเราอยากทำ product หนึ่งขึ้นมาที่มันฉีกวงการอาหารเสริมไปเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คิดได้เลยว่าคนคนนั้นต้องเป็นพี่หญิงเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมาจับมือกันแล้วก็พอดีเลยว่าเราได้แบบ ingredient ที่ดีมากๆจากทางญี่ปุ่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ส่วนสินค้าเนี่ยค่ะขออุบไว้ก่อนเพราะตื่นเต้นมากๆเลยเหมือนกันตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยค่ะ
ก็จริงๆต้องบอกว่าเป็นคนเบื้องหน้ามาเยอะแหละโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์แรกที่มาอยู่เป็นคนเบื้องหลัง แต่ว่าสินค้าตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นอะไรนั้นต้องขออุบจริงๆ แต่ว่าหลังจากเห็นแค่ชื่อและก็เห็นแบบแหล่งที่มารวมถึงความตื่นเต้นที่จะให้ผู้บริโภคคนไทยอะนะคะ ได้เห็นอะเราก็รู้สึกว่ามันมันดีมากๆอะทุกคนแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่มีความน่าสนใจ เพราะมีการรวมตัวรวมมือกับคนที่ครบมากๆทั้งในองค์ความรู้ความเชี่ยวชาญการตลาด และความสง่างามก็คือพี่หญิงมายืนอยู่ด้านหน้า แล้วมาบอกให้ผู้หญิงไทยทุกคนว่าเวทีเนี้ย ปีเนี้ยต้องรู้จักแบรนด์นี้แน่นอนค่ะ
ว้าวจริงๆ เพราะว่าเมย์กับเรียวเนี่ยคุยกันว่า คนที่ได้เราอยากให้เป็นคนที่รู้สึกว่าทำจริง เห็น value และ trust และเข้าใจมันจริงๆนะคะ จริงๆมันเกิดจากจุดเริ่มต้นมันเกิดจากเรา แต่จุดที่ complete มันเกิดจากพี่หญิงกับมะเหมี่ยว คือเขาก็ develop กันไป develop กันมาแบบเอาอย่างนี้ปรับอย่างนั้นให้มันเหมาะกับ experience ของเขา คือถ้าหญิงต้องทำก็คือขอตั้งแต่แรกก็มีการปรับจากเรียกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเขาก็ปรับอีกครึ่งหนึ่งเลยอะค่ะ ก็คือปรับกันมาจน
อันนี้ชมใช่ไหมคะ
จะชมชมก็คือปรับจนมาเราเรารู้สึกว่าเอ้ยมันมันตรง
โอเค
คือแค่แค่แค่รู้ว่าจะได้ตัวเนี้ยจากเรียวอะเมย์รู้ว่า REVOMED ได้แล้ว แต่เมย์ไม่ได้มีแบรนด์ใช่ไหมฉันจะให้ใครจะขอเหอะขอเป็นคนที่แบบคนจริงอ่ะ คนจริงแห่งปีที่จะได้ตัวนี้มาเมย์ก็รู้สึกว่าโอ้โห believe มากสำหรับตัวตัวนี้คำว่าฮอกไกโดเนี่ยมันจะต้องแบบว้าวอ่ะ แล้วก็ขนาด photoshoot เราคิดไปเนาะโอ้ยสุดอ่ะพี่หนูว่าพูดตรงๆเลยว่าจึ้งอ่ะ
ใช่
แล้วแบบพี่หญิง create creative idea ได้แบบว้าวมาก แล้วก็ มันจะต้องจึ้งอ่ะ รู้สึกว่ามันก็เป็นโปรเจกต์ที่ท้าทายแล้วก็challenge อีกก้าวหนึ่งของเมย์เพราะว่าปกติก็คือจะเป็นแค่ผู้ผลิตไม่ได้มาทำอะไรครบขนาดนี้ แต่ตัวนี้คือใส่ไอเดียใส่ทุกอย่าง combination กับลูกค้ามะเหมี่ยวเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นความเก่งในสายไลฟ์ทำแบบกลุ่มเสื้อผ้ากลุ่มธุรกิจอะไรเงี้ยมาแล้วก็ทำอาหารเสริมมาพอสมควรมะเหมี่ยวก็เอา deep detail ของลูกค้ามาต่อยอดกับพี่หญิง
อืม
พี่ลูกค้าหนูอ่ะจะเป็นแบบนี้นะแม่แม่ที่สักหุ่นจะเป็นแบบนี้นะ เมย์ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันครบอ่าพวกนี้มันครบมากก็เลยรู้สึกโปรเจกต์เนี้ย challenge แน่นอนค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ละกันของอาหารเสริมในประเทศไทย เพราะว่าเราได้ingredient ที่ดีจากญี่ปุ่นนะคะ แล้วอย่างที่เขาบอกเลยว่ามันเหนือขั้นกว่าสิ่งที่เราเคยรู้มา คือเรารับรู้แหละว่าผิวเราสวยด้วยอะไร แต่อันเนี้ยมันเหนือกว่าสิ่งที่เรารู้มา แล้วมันใหม่มากจริงๆ ก็อยากเปิดโลกให้คนไทยได้เห็นเอ่อ ingredient อะไรใหม่ๆ ที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ให้ผลตรงกับร่างกายเราจริงๆอะไรเงี้ย แล้วก็รับรองว่าโปรเจกต์เนี้ยเป็นโปรเจกต์ที่หญิงตั้งใจมากๆ คือเป็นคนมีความเชื่อมั่นในเรื่องของอาหารเสริมอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้ทำมาประมาณ สอง ปีนะคะ แล้วก็เพราะว่าเหมือนกับอันเก่าเนี่ยมันเป็นเรื่องรูปร่าง แล้วเราก็turn มาเป็นนักกีฬาแล้ว แต่อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬา เป็นผู้หญิงที่อยากดูแลตัวเอง หรือแม้แต่กระทั่งผู้ชาย คือมันมันเป็นมันเป็น market segment ที่มันได้ทุกคนเลยค่ะ ก็อยากฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับแบรนด์ MASTERI แล้วก็รับรองว่าทางหญิง ทางน้องมะเหมี่ยว ทางพี่เมย์ ทางคุณเกรซ ทางคุณเรียวเนี่ย ก็จะผลิตผลิตภัณฑ์ดีๆ มาให้คนไทยได้ลอง ผู้บริโภคคนไทยได้ลองกันแน่นอนค่ะ
จริงๆนะคะเหมียวอยากปกติอะค่ะเหมียวจะอยู่ในหน้าไลฟ์สดวันนี้เหมียวตื่นเต้นมากเลย แต่ว่าเหมียวว่ามันจะเป็นการพลิกโฉมทั้งวงการไลฟ์สดแล้วก็วงการอาหารเสริมที่มีดารามาจากผลิตภัณฑ์ ซึ่งวันนี้ค่ะมันจะเป็นมันจะไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไปแล้วอะค่ะมันคือการที่ผู้หญิงคนหนึ่งได้ลงมาที่อยากส่งต่อผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับทุกคนแล้วจริงๆค่ะยังไงเหมียวฝาก MASTERI ไว้ด้วยนะคะ
Okay, so um, finally, this is uh, developed in Japan, this supplement for MASTERI, together with REVOMED, and it's coming soon. Please look for it. <laughs>
จะบอกก่อนเลยนะ สินค้าตัวเนี้ยผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นด้วย develop ญี่ปุ่นด้วยต้องทั้งคู่เนี่ยต้องบินไปวัน
ค่ะ
launch ด้วยใน production line ก็คือตั้งใจว่าอยากจะไปเจอลูกคลอดพร้อมกันเออก็ผลิตที่นี่โรงงานที่เราเห็นใน
อยากไปเห็นจริง
วี ที อาร์ เลยก็เดี๋ยวได้ไปชมกัน
ๆค่ะ
นะอาจจะได้มีอะไร spoil กันมาเรื่อยๆค่ะ